อัปเดตล่าสุดช่วยเหลือสายฟรีให้เล่นได้สบายขึ้น คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาไม่ค่อยจะเหมาะสมสำหรับเด็กอาจมีคำหยาบบ้างบางส่วนหากใครรับไม่ได้เนี่ยก็โยนทิ้งไปแต่หากคุณอยากรับชมเนื้อหาเกี่ยวกับเกมแล้วก็ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายลุงป้าน้าอาและตะลุงข้างบ้านทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมเคในช่องแบนโค Channel เราอยู่กันในเกม Diablo Immortal นะครับและในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงการอัปเดตล่าสุดนะครับว่าเขาเอาอะไรเข้ามาบ้างและช่วยเหลือสายฟรียังไงทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่าความต่างระหว่างผู้เล่นที่ไม่เติมหรือเติมน้อยเนี่ยกับผู้เล่นที่เติมเยอะเนี่ยมันต่างกันตรงที่ gem ก็คือคนที่เติมเนี่ยก็จะเติมพวก Eternal Legendary Crate นะครับหรือว่า Legendary Crate ธรรมดาเนี่ยมาลง Elder Rift แล้วก็ได้ gem ดีๆกันไปแต่สำหรับคนไม่เติมเนี่ยเราได้รับกันแค่เดือนละประมาณ2 เม็ดนะครับสำหรับใครที่เติม Battle Pass ก็อาจจะได้เดือนละประมาณ4 เม็ดนะครับเพราะเราจะได้จากการที่แลกรายเดือนที่พ่อค้านะครับ1 เม็ดแล้วก็ใน Battle Pass สายฟรีที่ไม่ได้เติม Battle Pass เนี่ยอีก 1 เม็ดเป็น 2 เม็ดนะครับสำหรับใครที่เติม Battle Pass ก็จะได้ 3 เม็ดนะครับก็ได้แค่ 4 เม็ดต่อเดือนนะครับมันเพียงพอแล้วหรือใช่ครับมันไม่เพียงพอครับผมทำให้เราเนี่ยห่างชั้นกับคนที่เล่นแบบสายเติมมากๆเอาละครับและใน patch นี้เขาได้ช่วยเหลือผู้เล่นสายฟรีนะครับก็คือเขาได้เอาระบบ Legendary Crate นะครับมาลงให้เราได้แลกกันแล้วนะครับผมแถมยังเป็น Eternal Legendary Crate ด้วยนะครับที่เราจะสามารถลงไปแล้วสามารถเอา gem ออกมาขายในตลาดกลางแลกเป็นแพลตินัมได้ครับก่อนอื่นเลยนะเราจะต้องมาลง Warband ครับเพื่อให้ได้ตั๋วใบนี้แค่ลงแค่ครั้งเดียวมันก็ได้แล้วครับ Eternal Legendary Crate Voucher นะครับและเอาไปใช้นะครับกับพ่อค้าที่อยู่ที่เป็นรูปหน้ากากม่วงเนี่ยครับที่อยู่ใกล้กับ Elder Rift ตรงนี้ครับจอห์นโดนะครับเราก็ไปคุยเราก็เอาตั๋วนั้นมาปลดล็อกนะครับในการแลก Eternal Legendary Crate นะครับเพื่อที่จะซื้อต่อสัปดาห์โดย Platinum 1,600 นะครับซื้อได้ทุกสัปดาห์นะครับแล้ว Platinum หามาจากไหนล่ะเหมือนตัวเกมเขาคิดมาให้แบบเป๊ะเลยครับเพราะใน1วันนะครับเราจะต้องทำ Activity นะครับของ Battle Pass อยู่แล้วโดยที่พอเราทำจนเก็บกล่องครบ3กล่องเนี่ยเราจะได้ Platinum แบบฟรีๆนะครับ300 Platinum ต่อวันเท่ากับว่าเราทำเพียงแค่5วันเราก็จะแลกมันได้แล้วยังไงล่ะนะครับยังไงก็แลกได้ทุกสัปดาห์ครับเท่ากับว่าเดือนหนึ่งเราจะสามารถแลก Eternal Legendary Crate ได้4ชิ้นนะครับต่อเดือนต่อมานะครับให้เราไปดูที่รูนนี่ครับ พ่อค้าข้างๆกันเลยนะครับ FA ซึ่ง FA อันนี้นะครับมันจะใช้การ craft จากนี่ครับ Fading Amber และในตอนแรกนะครับมันตันแค่200ต่อ week ต่อสัปดาห์แต่ตอนนี้นะครับเขาปรับให้สามารถเก็บมันได้280ถ้าเกิดเราเก็บครบนะครับโดยการลง Elder Rift เนี่ยทุกสัปดาห์จะทำให้เราเนี่ยสามารถ craft ได้22ก้อนพอดีนะครับในการแลกไม่ว่าจะเป็น Legendary Gem 1-5 ดาวแบบขายได้อาทิตย์ละครั้งหรือการแลก Eternal Legendary Crate มาลงนะครับก็ใช้22ก้อนเหมือนกันเท่ากับเดือนหนึ่งเนี่ย มี4สัปดาห์เราก็จะแลกได้ทั้งหมด4ชิ้น เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่ามันแลกตรงไหน นี่ครับเราสามารถเอา rune FA นะครับมา craft นะครับแลกนี่ครับ gem ที่สามารถสุ่มนะครับว่าจะได้1 2 หรือ 5 ดาวหรือใครที่อยากจะเสี่ยงดวงด้วยตัวเองนะครับจะสุ่ม Eternal Legendary Crate ไปลงเองก็ได้ครับมันทำให้ในแต่ละเดือนเนี่ยเราก็จะสามารถเอา Rune FA นะครับมาแลกหน้ากากม่วงนะครับได้เพิ่มอีก4ชิ้นแถมยังเป็นหน้ากากม่วงที่เอาไปลงแล้วสามารถเอา gem ออกมาขายได้อีกด้วยเอาละครับเรามาคิดแบบคณิตคิดเร็วกันนิดนึงนะครับสำหรับเมื่อก่อนเนี่ยที่เรายังไม่มี patch นี้เข้ามานะครับ สายฟรีที่ไม่เติมเลยเนี่ยจะได้รับหน้ากากม่วงเพียงแค่2ชิ้นเท่านั้นต่อเดือนสำหรับสายเติม Battle Pass ก็ได้ทั้งหมด4ชิ้นต่อเดือนโดยที่เป็นหน้ากากม่วงที่ไม่สามารถเอา gem ออกมาขายในตลาดกลางได้ด้วยนะครับ <laughs> จาก2ชิ้นสายฟรีก็เท่ากับว่าคุณสามารถกด10ได้ทุกเดือนนะครับเดือนละ10เม็ดโดยประมาณนะ ส่วนคนที่เติม Battle Pass ก็อาจจะมีเหลือนะครับประมาณนั้นเห็นไหมครับว่าช่วยเหลือโคตรเยอะนะครับทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจเล่นและแถม gem ที่เราลงมาได้เนี่ยยังสามารถเอาไปขายในตลาดกลางได้ด้วยนะครับเพื่อเพิ่มพูนแพลตินัมเราในการที่จะเราไปดึง gem ที่เราต้องการนะครับมาอัปเกรดนะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะครับและต่อมานะครับผม มันสามารถเปลี่ยนอาชีพได้แล้วนะครับโดยการเปลี่ยนอาชีพเนี่ยให้เรามาตรงที่กองไฟตรงนี้ครับเปลี่ยนอาชีพนะครับมันจะเปลี่ยนได้ตอนที่คุณต้องเลเวลมาถึงเลเวล35ก่อนนะครับแล้วก็อาทิตย์หนึ่งเนี่ยมาเปลี่ยนได้ครั้งเดียว แถมไม่เสียเงินไม่อะไรเลยสักบาทเดียวนะครับผม แล้วก็ตอนเปลี่ยนอาชีพเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนหน้าตาตัวละครได้ใหม่นะครับ แล้วมีอะไรล่ะที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับอันดับแรกนะครับถ้าสมมุติเราเปลี่ยนไปปั๊บเนี่ยอาวุธนะครับมันจะยังอยู่นะในกระเป๋าว่าไม่หายไปไหนครับ แล้วก็พวกที่เราอัปเกรดแล้วนะครับพวก rank ของอาวุธเราเนี่ยอย่างผมอัพเป็น rank 7 rank 6เนี่ยมันสามารถย้ายไปอาวุธอาชีพใหม่ได้แล้วถ้าเกิดใครมาเปลี่ยนตอนแบบขึ้นพารากอนแล้วนะครับไอเหรียญพารากอนเนี่ยมันจะถูกรีนะครับ ก็แค่เอามาอัพใหม่แค่นั้นเองอ๋อแล้วก็ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับสำหรับใครที่แบบอยากจะแบบอยู่ดีๆเล่นตัวผู้หญิงแล้วอยากจะเล่นอาชีพเดิมเป็นตัวผู้ชายเนี่ยทำไม่ได้นะครับถ้าจะไปเปลี่ยนอาชีพแล้วแบบหวังว่าจะรีแบบใหม่อ่ะทำไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดแบบเปลี่ยนไปเล่นอาชีพอื่นอ่ะสามารถเปลี่ยนเพศได้ครับ แล้วไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราย้ายอาชีพใหม่แล้วเราจะไม่มีของใส่นะครับเพราะเขาจะให้ของพอๆกับที่เรามีอยู่ในอาชีพเก่าเนี่ยให้มาใช้เลยครับแต่สุดท้ายแล้วนะคุณก็ต้องฟาร์มใหม่อยู่ดีเพราะมันไม่ได้ให้ option มาครับมันให้แค่ค่าพลังมาแล้วก็แฟชั่นนะครับมันจะเปลี่ยนตามอาชีพด้วยนะฮะแล้วจะเปลี่ยนยังไงนะครับคุณก็แค่กดเข้าไปคุยกับกองไฟนะครับแล้วก็ Class Change นะครับ จะเป็นอย่างนี้ แล้วมันก็จะให้เราเลือกใหม่เห็นไหมครับ แต่เนี่ยมันจะแบบมีอาชีพเดิมให้เราอยู่นะ <laughs> ว่าเราจะแบบ เล่นไหมอะไรไหมนะครับถ้าเราไม่เล่นเราก็กดถ้าเราไม่อยากเปลี่ยนนะครับยกเลิกก็กดออกไปแค่นั้นเอง นะครับแล้วก็ต่อมานะครับอาจจะมีของส้มนะครับเข้ามานะครับอาชีพละ6ชิ้นนะของส้มก็คือจะมีของแบบบิวอื่นๆเข้ามานะครับอาชีพละ6ชิ้นไปลองดูครับได้บิวแปลกๆใหม่ๆอย่างที่ผมเคยบอกครับว่าเกมนี้มันยืดหยุ่นครับเดี๋ยวบิวมันก็แบบเนี่ยบิวมาเพิ่มเนี่ยเราก็แบบไม่รู้ว่าจะบิวยังไงนะครับใหม่อีก <laughs> เพราะฉะนั้นเล่นตามที่เราชอบครับว่า skill ไหนเราอยากได้อะไรนะและอีกอย่างนะครับที่ช่วยเหลือสายฟรีนั่นก็คือนี่ครับมันจะมี feature นะครับเนี่ย achievement เข้ามาซึ่งมาเป็น quest capture ไว้ทุกคนถ้าเกิดทุกคนทำตาม quest ได้นะครับทุกคนก็จะนี่ครับได้แพลตินัม300ได้กุญแจได้อะไรแล้ว quest เนี่ยพอคุณทำเคลียร์ capture 1เสร็จคุณไปต่อ capture 2นะครับ เนี่ยถ้าเกิดคุณทำตามนี้ได้หมดมันก็จะแจกของเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับไป capture 3เนี่ยโอ้โหนี่แจก Legendary Crate อีกนะครับเนี่ยCapture 4 แจกแบบแพลตินัมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ผมว่ามันน่าจะยากขึ้นเรื่อยๆแหละครับ <laughs> ประมาณนั้นนะฮะไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีฟีเจอร์เข้ามาช่วยในด้านของ achievement หรือเปล่านะเพราะบางอันเนี่ยที่ผมเห็นก็คือ เนี่ยใส่ rank 3 Legendary Gem อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับเจอ rank 4ก็หนักแล้วนะครับไป rank 5อีกเนี่ยโอ้โหอาจจะลำบากนิดนึงนะสำหรับสายฟรี capture หลังๆนะครับแต่ capture แรกๆก็ทำไปก่อนนะครับและนั่นแหละครับต่อให้เขาจะช่วยเหลือสายฟรียังไงเขาก็นะหาของมาทำกำไรได้อยู่ดีครับสิ่งที่เข้ามาใหม่อีกอย่างนึงก็คือ costume ใหม่ครับ <laughs> costume ใหม่นั่นเองนะ <laughs> เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะที่ผมแบบพยายามหาข้อมูลมานะครับผมถ้าเกิดอะไรตกหล่นตรงไหนก็คอมเมนต์บอกด้านล่างคลิปได้เลยครับ สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ